โควิดจบแน่ คาดการณ์เวลาโลกจะกลับมาเป็นปกติ เอ๊ะนี่ก็รอนับวันมาหลายปีแล้วนะคะคุณผู้ชม มันไม่ใช่แค่ระยะเวลาปีเดียวหรือว่าปีนิดๆได้มาตั้งแต่ปลายปี 2019 เนาะจนมาถึงตอนนี้ 2021 แล้วแหละ หลังจากที่หลายๆประเทศนะคะ ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์โควิด -19 เช่นนี้ค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยระบาดแล้วก็กระจายไปทั่วทุกมุมโลก ซึ่งตามรายงานจากเว็บไซต์ Worldometer นะคะ ระบุว่ายอดเชื้อที่ติดกันอยู่ล่าสุดนะคะ จากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยก็เมื่อเวลาประมาณ 16:03 น.ตามเวลาประเทศไทยนี่นะของวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมานะคะ มีผู้ติดเชื้อยืนยันแล้วกว่า 233,158,402 ราย เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 4,771,151 ราย แล้วก็รักษาหายแล้วกว่า 209,883,800 ราย ทางนี้ค่ะพลเมืองในหลายๆประเทศนะคะ ได้รับวัคซีนแล้ว ซึ่งพบว่าวัคซีนเนี่ยช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการติดเชื้อ แล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ นายอันเบิร์ตเบอร์ลา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไฟเซอร์ ได้ระบุเกี่ยวกับการแพร่ระบาดพร้อมทั้งเอ่ยถึงการฉีดวัคซีนด้วยนะคะว่าโลกของเราเนี่ยจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งภายใน1ปี แล้วก็มีแนวโน้มว่าในอนาคตเนี่ยวัคซีนป้องกันโควิดจะกลายเป็นวัคซีนประจำปี ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องฉีดซ้ำก็คงอารมณ์เหมือนไข้หวัดใหญ่ที่เราจะต้องฉีดกันทุกๆปีนะคุณผู้ชม เพราะว่าโรคนี้มันก็คงจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะ นอกจากนี้ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไฟเซอร์ก็ยังได้ลงลึกถึงรายละเอียดกับสื่อท้องถิ่นอีกนะคะว่าภายใน1ปีเนี่ยตัวเองคิดว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วแหละ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเชื้อไวรัสจะไม่กลับมาอีกนะ ดังนั้นตนจึงไม่คิดว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตได้โดยปราศจากวัคซีน ซึ่งการฉีดวัคซีนประจำปีเป็นสถานการณ์ที่ตัวเองเนี่ยคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะมันจะต้องฉีดกันทุกๆปีแหละ เนื่องจากเชื้อไวรัสเนี่ยมันแพร่กระจายไปทั่วโลก อีกทั้งยังเห็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ยังไงอ่ะ มันเหมือนมันแปลงตัวเองแบบแปลงร่างตัวเองเป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะ ซึ่งเขาเองเนี่ยคิดว่าสถานการณ์ที่มันเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือการฉีดวัคซีนประจำปีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องรอดูข้อมูลต่อไปนะคะว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนต่อไป แล้วมันจะพัฒนาไปไกลขนาดไหน ทางนี้ตามรายงานค่ะยังได้ระบุอีกนะคะว่าการคาดการณ์ของนายเบอร์ลาสอดคล้องกับนายสเตฟานบองเซลผู้บริหารโมเดอร์นา ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยได้ออกมาเปิดเผยในลักษณะเดียวกันนะคะว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยมันอาจจะสิ้นสุดลงภายใน1ปีเนื่องจากการผลิตวัคซีนที่เพิ่มขึ้นช่วยรับประกันว่าจะมีจำนวนเพียงพอสำหรับทั้งโลกนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะรายงานเนี่ยยังระบุอีกด้วยว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะคณะกรรมการที่ปรึกษาของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐหรือ CDC น่ะได้มีมติอนุมัติการใช้งานวัคซีนป้องกันโควิดเข็มที่3หรือวัคซีน booster ที่เราทราบกันดีนะคะของบริษัทไฟเซอร์ไบออนเทคให้กับชาวอเมริกันที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปแล้วก็กลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนั่นเองค่ะ หลังจากที่ประชาชนในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยได้รับวัคซีนครบ2โดสแล้วเป็นระยะเวลากว่า6เดือนนะซึ่งทำให้ชาวอเมริกันจำนวนมากค่ะมีสิทธิ์ที่จะได้รับวัคซีน booster ในขณะนี้ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยต่างประเทศก็ได้รับวัคซีนตอนนี้ booster แล้วนะคะเพราะว่าเขาผ่านมา6เดือนกว่าแล้ว เราเองก็ได้แต่หวังนะคะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็คงจะดีขึ้นสักทีนะคะตอนนี้แทบจะลืมไปแล้วว่าการใช้ชีวิตแบบปกติเนี่ยมันเป็นยังไงผ่านมาแค่2ปีเนี่ยทำเป็นลืมนะผู้ชมลืมไปแล้วค่ะว่าชีวิตปกติเนี่ยเวลาไม่ใส่หน้ากากอนามัยอ่ะมันรู้สึกยังไงแล้วไม่ต้องแบบเคอร์ฟิวเนี่ยมันเป็นยังไงหรือว่าการที่เราไปเที่ยวแบบว่าสบายใจอ่ะฉันอยากไปไหนฉันก็ไปไปเที่ยวต่างประเทศไปเมืองนอกมันเป็นยังไงคะผู้ชมการใช้ชีวิตแบบปกติเนี่ยเรียกได้ว่าลืมไปแล้วจริงๆนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม